สวัสดีครับวันนี้อัมสมานะครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนมนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับคือ เรณูนครคือบ้านเกิดผมนะครับตัวนี้ก็ห่างจากหมู่บ้านของผมประมาณสัก1.5 กิโลนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ดูร้านขนมจีนนะฮะหรือว่าร้านข้าวปุ้นเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน ภาษาใหม่ก่อนก็แล้วกันนะครับด้วยผมก็เป็นคนภูไทยนะครับอันนี้ไม่ได้แต่งงานใหม่นะครับพอดีมาขึ้นบ้านใหม่ของน้องชายก็เลยได้มีโอกาสมาตรงนี้ผมจะแวะเข้าไป ดูร้านขนมจีนหรือร้านข้าวปุ้นนะฮะผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาครับ 5 4 3 2 1 action สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นผู้ไทยได้ป่ะนี่นะครับเป็นผู้ไทยนะครับ ผมก็อยู่คือที่ประกาศอำเภอนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในร้านนะครับร้านข้าวปุ้นเดี๋ยวผมละพาไปเบิ่งข้าวปุ้นปลาแดโนนะครับ แซ่บหลายเดี๋ยวพาเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ร้านอยู่ที่แถวๆนี้แหละครับมีไก่หลายนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในร้านนะครับ อันร้านอยู่นี่เพิ่นยังเอ็ดเป็น ข้าวปุ้นที่ใส่ฟืนนะฮะใส่ฟืนดังอยู่อันนี้เป็นสาวผู้ไทยน้อยๆใช่ไหมคะสาวผู้ไทยสวัสดีจ้าสิ
โอ้ยโอ้ยไปเลยแม่ลูกมาแม่
สวัสดีจ้าสิสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพูดด้วยสวัสดีจ้าโอ้ย
จ้า
โอเคน่ารักมากเลยป้าถึงป้ากระแดงเอาอันนั้นครูบ่าวผู้ไทยป่ะนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับหน่อยครับโอ้ยสวัสดีครับย่อไม่ทันครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะมีค่อยได้คน
จ้า
หากออกไปแล้วครับคนยังมีเฮามาโอ้รอดูบรรยากาศนะครับ
คนยังมีเฮามา เลยขาย
ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ร้านนี้
ไล่อยู่ละ
ถ้าผมมาเนี่ยผมต้องมาซื้อนี่แหละคือแม่โทรมาหา <laughs> ครับมาหอดแล้ว ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปาเนาะเอาคุณปาหรือคุณแม่เนาะคุณแม่
จ้า
<laughs> คุณปาเนาะ
<laughs> เลเต้แล้ว
คุณปาครับไอ
จ้า
แนะนำตัวนะครับซื้อวันเลยครับซื้อดินก็ได้ครับ
โอ้แม่กระซื้ออันอ้อย
แม่อ้อยนะครับเนาะครับอยู่ซื้อเลยครับหมองนี้ครับบ้านเลขที่เท่าเลยนี่
จ้า อยู่อัน บ้านเลขที่ 201บ่
ครับ <laughs> แม่บ้านเจ้าของเนี่ย210 ครับอยู่ตำบล
210 ลืม 210 จ้า ตะปุดพุ่นทอง
โพนทองคือที่ประกาศนิดหน่อยเนาะประมาณจากเม็ดเนี่ย
จ้าทางที่ประกาศอำเภอ
ข้างๆเนาะข้างหลังตัวนี้นะครับ
จ้าว่าอง สาวนี่หรือมา
โอ้ เดี๋
สาวบ่หรือ 50
ยวเรามีประมาณนี้แล้วเนาะผมว่ามีเกิน100 เมตรหรือไม่นี่คือนี่ครับ
จ้าอยู่รักแดงค่ะดิเขาอยู่นะ
อ๋ออยู่หลักกิโลนะครับ
จ้า
วันนี้เดี๋ยวผมจะพาให้เบื้องหลังร้านเนี่ยวันนี้ครับเอา อันคุณลุงครับสวัสดีครับ <laughs> คุณลุงจักเพื่อเป็นเจ้าของร้านผมก็ว่าคุณป้าเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเนาะเดี๋ยวคุณป้าพาผมไปเบื้องแหนะ
น้ำกัน กูก็มี
นะครับนั่นแหละครับเจ้าของร้านนะ
จ้า
<laughs> อันมีลูกค้ามาครับเอาก็เลยครับ เอาเลยครับ
เอาน้ำคือ
พอดีลูกค้ามาพอดีนะครับ ผมก็ขอเก็บบรรยากาศนะครับ
มิ้งมิ้งอย่าไปเอ็ดลูกมันเสียตา
นะครับ
เอาผสมสองจานจ้ะ
ครับ นานใช่ไหมมีสั่งมาแล้วครับ
จ้า
อัน
จานละ10 บาท
นี้สาวน้อยผู้ไทยเด้ครับมา ครับ อันนี้เอสเพอร์ครับไอครับ
ทำมาคิดครับ
ตำเองเลยบ่เอาผมมีหัวจักอันนี้
ครับ
ตำพริกกินกับ
<laughs> ตำพริกเดี๋ยว
ปุ้นกับข้าวปุ้น
จะมีซับไตเติ้ลข้างหลังเนี่ยคนเบิ่งใน YouTube แบบมาคิดคือเผย
เอาน้ำกะปิบ่อย
น้ำปลาแดก
น้ำประแดะหมดเลยครับ โอ้โห ตัวนี้ผมเยอะเฮ้ย ใน YouTube ได้กินนำนะ จะได้หูจักว่ากินมันเป็นอะไรเนาะสุดๆเลยครับ อันนี้ตำมาคิดเองนะครับ โอ้รู้ถุงแล้วครับเพราะเนาะมันกระดอนเท่าโลก <laughs> ของผม ครับ เป็นพริกดิบครับ แสดงว่าลูกค้าประจำเขาในหูจักกันเองนะ
จ้ามาประจำ
รู้ ครับ มันก็มีสาวน้อย ไม่ละไม่ละสาวน้อยผู้ไทยนะข่าวไม่ละ สงสัยว่ากองคุณลุงกองเพิ่มเนาะเอาบายบายที่ผมมือเถอะดิ <laughs> โอเค นี่มาเยาะมาเยาะเอา เสียงเบอร์ <laughs> โอเคครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักครับ เดี๋ยวจะมีลูกค้ามา
น้อง
ครับ
เอามาคือ
เดี๋ยวแม่เพื่อนเตรียมแล้วปุ๊บเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวแม่เพื่อนละพาเข้าไปเบิ่งบีบข้าวปุ้นนะครับเบิ่งบีบข้าวปุ้นอาจจะได้เห็นกันสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวทาแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาแล้วหนุ่มผู้ไทยน้อย หนุ่มผู้ไทยน้อยคือถอดทรงแล้วเนาะบัดนี้แม่
นานแกอ้อยผือแบบนี้นะ
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ทงเด้
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในโคครับ
โอ้
เดี๋ยวเข้าไป
สิเลิกทรงนะมะ
เก็บบรรยากาศ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคุณลุงครับ ลุงเพิ่นกำลังโกน เขาฮ้องว่า แปลงเนาะแปลงเอาเข้าเบอร์ครับ
แป้ง ข้าวเจ้าดำข้าวเจ้าดำ
ส่วนมาก ข้าวเจ้าดำมันเป็นอะไรครับต้นมัน
ข้าวโบราณ
เป็นข้าวโบราณ
เป็นข้าวคือข้าวมะลิเฮาเนี่ยนะแต่มันเป็นข้าวเจ้า
มันแซ่บกว่าธรรมดาบ่หรือว่ามันเหมาะ
เส้นมันเหนียว
เส้น
สำหรับเอ็ด
มันเหนียว
โอ้เหนี
เหนียวนุ่ม
ยวนุ่มเนาะครับเนาะแสดงว่าที่ผมเคยกินข้าวปุ้นทั่วไปในตลาดมันนี่เหมือนอันนี้
มันเป็นแป้ง
แล้วแต่เรา โอ้สมพ่อนะมันเป็น
แป้งผสมข้าว มันเปื่อย
แม
เวลาไว้ถึงมันเปื่อย
นบ่ครับ มันมีแซ่บอ่ะ มันคือเป็นแข็งๆปะเลย
มันไม่นุ่ม
<laughs> แมน
นะง่ายๆมันไม่นุ่ม
ครับ แต่อันนี้คือรับประกันเลยนะครับ
นี่เนี่ย2-3 วันยังกินได้เหมือนเดิม
ไอ้คุณลุงเอ็ดไลน์ป่ะครับนี่
ฮะ
เอ็ดไลน์บ่ได้เลยมือเนี่ย
เอส23เนี่ยนะ
สองสามนี่ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ
บางเธอกับมดบางเธอก็มีมดก็แล้วเตะแขกขึ้นมา
ครับ
มันกะไม่ได้
ครับแต่ว่าเรารับประกันเลยว่าเราไม่ได้เสื้อสารกันบูดเลยเนาะสุดยอดเลยว่าแบบใหม่ๆสดๆเลยครับเนาะ
ไม่ มีเลย เฮ็ด สดๆกินสดๆร้านนี้นะร้านกันเอง
ครับผม สุดยอดสุดยอด ร้านป้าอ้อยก็แล้วกันครับผมตั้งซื้อเลย
ร้านเจ๊อ้อย ไม่ได้ซื้อปลายมัน
<laughs> เพิ่นเพิ่น
ป้าอ้อยที่ละยุทธ
เป็นปลายเจ๊อ้อย
เพิ่นแล้วนะครับคุณแม่คุณป้า
ร้านป้าอ้อยกับร้านนายที่ละยุทธ
อ๋ออ๋อต้องสองซื้อนะ ร้านป้าอ้อยกับร้านนายธีรยุทธ์นะครับเดี๋ยวแม่เอ็ดแล้วเดี๋ยว
ลุงยุทธ
แม่เราไปบีบข้าวปุ้นเบิ่งเบิ่งนะครับ อันนี้มาอีกละมาอีกละโกนละโกนละสาวผู้ไทยเนาะระวังระวังแท่งตาแม่เด้
เน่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 
<laughs> แท่งตา
เอ็ดลูกเอ็ด
คุณป้าโอเคครับ
นั่นนะ
เดี๋ยวไฟใกล้คือแล้วละเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งครับ รบกวนในเด้อครับมื้อนี้อี2 นาทีก็โอเคละ โอ้โหเดือดฟุดๆเลย ครับ
พนักงานบีบกับเหล้าเขาแล้ว
ฮะเอาแม่นบ่ครับ
เหล้าแล้วบีบ
เอาเลยครับถ้างั้นนะคุณลุง
เอาเลยบ่
ดำเนินการเลยครับผู้เดียวเลยโชว์เดียวเลย
เอาบีบไปได้ป่ะเนี่ย ตัวเดียวเลยเนาะ
หนูจ๋า <laughs> ระวังลูกระวังโคตรเดือดตื้อซน
คนเพิ่น
น้ำยังใส่อันนี้เตาฟืนอยู่เนาะยังเป็นเตาฟืนอยู่ตัวนี้
ครับครับครับเตาโบราณ
อันนี้น้ำอุณหภูมิปะเลยครับ หรือว่าแล้วแต่เอาความ
แล้วแต่
เขาคิดว่าสัมผัสได้แม่นบ่ครับ
จ้า
มีได้หอนหลายแม่นบ่ครับ
จ้า
พอดีพอดี
อ๋อเพิ่นต้องวนน้ำก่อนนะครับ เป็นวนน้ำให้เป็นเหมือนเป็น วงๆแล้วก็เพิ่นก็บีบไล่ลงมา
ให้เส้นมันไหลไปตามวงน้ำ
ครับสดๆเลยนะครับ
ถ้ามีวน
หลังจากนั้นนะครับ ทิ่มไว้หึงบ่ครับ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
มันจะลอยขึ้นมาบ่
ลอยขึ้นมาอีก
โอ้ถ้ามันสุกนะครับ ไอเส้นข้าวปุ้นโทนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นแล้วครับ
นั่นนั่นนั่น นั่น
มันละลอยขึ้นมานะครับเอานี่คือผมก็ไม่รู้นะ
อ่านั่นนั่น
ผมเป็นคนเรณูผมก็มีเคยเห็นเนี่ยมือนี่แหละนำมาเห็นกับตาแล้ว
อ่า น่าขึ้นมาแล้วแบบนี้
โอ้เดือดขึ้นมาแล้วครับ เห็นแล้วครับ
แนวก็
นี่คือเทคนิคครับ
สวินตักเอามาเนี่ย
ครับสวิงก็ สอนขึ้นมานะครับ เป็นสดๆเลยครับ
นะ
โอ้โหเส้นน้อยละเอียดเลยครับ อันวันนี้เขาต้องไปผ่าน น้ำเย็นปะ
ผ่านน้ำเย็น
โอ้
ล้าง
ล้างเลย
ให้มันสะอาด
เอาน้ำเย็นล้างเลยนะครับ น้ำสะอาดล้างปุ๊บ
ล้าง
ก็ผ่านน้ำเย็น
ผ่านไหลน้ำได้
สอง สามเป็นเพอต้องไหลน้ำครับ
กันมีเฮือมันส้มมีเฮือมันนั่นนะ
อ๋
นี่คือมันสีไว้
เฮือมันเสียไว้
อวันนี้ถ้าเขาเก็บไว้นี่ได้หลายมื้อปะ
สามมื้อ
3 มื้อสบายสบายถ้าเอาเข้าตู้เย็นแห้งได้หลายกว่าฮัน
จ้า
ตู้เย็นให้ได้เป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลยเพราะเขาไม่ได้เซอร์สันกันบูเนาะโอ้โหขอเบิ้งเส้นนะครับอาเทลงไปเลยครับ
จ้ะ
ดูครับ
ชิน
สาวสาวไปท่ายไปพุ่นก็ได้
สวยมากครับ เส้นนะครับ ไม่ใช่คุณป้านะครับ <laughs> เซลเซล
จาน สวยสวยสวย
โอ้เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นก็ เพิ่นก็เฮามากครับ
สาวสาว อันนี้สาวมึงดูฮะสาวยาวๆมึงดู
สาวใส่ถุง
โอ้เธอแรกผม เกิดอยู่นี้ก็มีเคยเห็นครับมื้อนี้แหละโชคดีแล้วได้มาเบิ่งเป็นคลิปเลย
จ้า
นี่ครับ นี่อันนี้อยู่ในมือนี่เท่าเลยครับนี่
10 บาท
10 บาทนะครับโอ้ ง่ายมาเลย10 บาทเนาะ
อ่องมืออ่องละ10ของเขาอ่องละ 20หูได้
มีต้องใช้ ไอ ผมเห็นอยู่นี่ละ
นี่เอาแพง
มีร้านนี่แหละที่ไอ
ซื้อก็มู
แมนครับคือเขามือครับเพื่อนนั้นขายชุดละ10
ซื้อเลย
บาทอยู่นะครับเพื่
จ้า
5 บาท
นี่ได้ขาย
อ
ที่บาท
สุดละ 20
5 บาทก็ขาย
5 บาทก็ขาย
เด็กน้อยมากินยังมีเหมือนมันมาครับ
เอ
นักเรียน
อ
สุดยอดเลยครับ
มา มากินได้5 บาทขาย
5 บาท
5 บาทก็ยังขายนะ
ขาย
ข้างในบ้านมีได้นะสาวไป
ครับ โอ้ลุง คุณลุงหมดวายเจอดีเลยผมเคยเข้าไปข้างในเมืองมีแต่ว่าร้านเนาะมีเป็นเมืองครับ
ก็เป็นเงินคือกันหนละ 5 บาท
20 บาทครับ
10 บาทก็ดี
ครับ
จะดูที่น้อย
แต่ว่าสุดยอดเลยครับ
นักเรียนมาโอ้กิน
นวดครับ
5 บาท5เขาที่
เรียบร้อยครับ
เสร็จแล
สุด้ยอดเลยนะครับ
ว จ้า
อันนั้นเบอร์โทรเป็นบอครับนะ
จ้า
ขายถึง กี่โมงถึงกี่โมงครับ
5 โมงเย็น
จักโมงตื่นเปิดตอนเช้า
8 9
ประมาณ8-9 โมงเนาะเอาสะดวกฮอด5 โมงแลงเนาะครับ เบอร์โทร เพื่อมามีถือเนาะมาฮอดเรณูก็ได้เนี่ยผมซูมเบอร์เลยครับ ครับผมเบอร์โทร 0883049775 เป็นรายการสดเลยครับ
โอ้ยขีดธรรมดาที่ท้าย จ้า
ครับ อันนี้ก็โทรหาป้าอ้อยนะครับป้าอ้อยนะครับ เบอร์โทร 0883049775 ครับ
โทรมาเลย
เปิดหอ5 โมงแลงครับ เปิดสู่มือป่ะครับ สู่มือป่ะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์มีหยุดแล้วแต่
จ้า
เสาร์อาทิตย์มีหยุดเนาะ
ถ้าได้ธุระกะติดป้ายไว้
ครับผมครับ โอเคครับมื้อนี้ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างครับจะ
จ้า
คงฝากไว้นะครับเนาะข้าวปุ้นปลาแดกนัว ของดี
จ้า
เรณูนะครับร้าน ป้าอ้อยกับ
ลุงยุทธ
<laughs> ลุงยุทธนะครับ อยู่ติด
ป้ายแดงลักแดง
ที่ว่าการหรือว่ารักแดงของห้องเนาะรักเสาโทรเลขแดงมีอยู่
ลักเสาโทรศัพท์
ที่รัก
รักเสาโทรศัพท์เลยนะครับ
TOT
ค่ะ
เนาะ
โทรศัพท์ TOT
TOT มันมีมองเดียวละอยู่เรณูเห็นแดงๆใหญ่ๆคือเลยครับนี่ติดประมาณ20-20
จ้าอยู่มองเดียวนี่แหละค่ะ จ้า
เมตรนะครับ ผมโอเคครับนะผมก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับลุงยุทธครับขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
วันนี้ผมก็ได้ของฝากกลับไปบ้านนะครับ ไปฝากภรรยาครับนี่ครับ
จ้า
<laughs> พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ200 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวกำลังเดินทางมือครับ โอเคครับ บอกลาด้วยสาวน้อยผู้ไทยหน้าขาวอีกแล้ว สวัสดีดังๆสิลูก สวัสดี สวัสดี พูดด้วย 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 สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เก่งมาก ขอบคุณครั
เรื่อง
บ
นี้วัน
นี่ครับ
นี่แต่เราดีอยู่แล้ว